ครับก็ วันนี้นะฮะจะมา แนะนำวิธีเปลี่ยนสายนาฬิกา Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ นะครับ นี่ ก็ ง่ายๆครับไม่ยากเพราะว่าของเดิมเนี่ยสายนาฬิกา ยางนี้มันขาดนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องหารุ่นที่เปลี่ยนได้ทางร้านก็แนะนำว่า รุ่น สำหรับ Fenix เจ็ด เอ็กซ์ นะครับก็สามารถใส่ด้วยกันกับรุ่น Fenix ห้า เอ็กซ์ ได้นะครับ อันนี้เป็น Quick Fit ยี่สิบหก นะครับขนาด ยี่สิบหก มิล เป็นสีดำนะครับตอนแรกผมก็หาวิธีอยู่เอ๊ะมันแกะตรงไหน นะครับพออ๋อเราสังเกตดูอ๋อมันมีตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะ ดึงลงมาแล้วก็ ตรงนี้นะครับมันจะมีที่ดึง แล้วก็จะปลดล็อกออกมาจากสายนาฬิกาได้เลย นี่ครับ ง่ายๆนะฮะดึงมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาของใหม่เข้าไปแทนที่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ดึง ออกมานะครับแล้วก็บิด บิดนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะให้มัน หลุดออกจากล็อกนะครับ ชึบ อ่าแค่นี้เอง นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ทีแล้วก็มาแกะตัวกล่องนะครับที่ซื้อมา กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็สายใส่ถุงพลาสติกมาเมื่อกี้เขาก็ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ แกะก่อนเลยนะครับ วิธีใส่นะครับก็ตรงกันข้ามครับ ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวที่สามารถที่จะ กดและล็อกได้นะครับคือตรงนี้นะฮะ เราก็เอาร้อยเข้าไปนะครับดึง ดึงมานิดนึงนะฮะ ชึบ แล้วก็ล็อกคล้องเข้าไปมันก็จะล็อก ด้วยตัวเองนะครับ เช่นเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ร้อยเข้าไปนะครับดึง ดึงนิดนึงนะฮะคล้องเข้าไปเสร็จแล้วก็ปลดล็อกนะฮะมันก็จะล็อกเข้าที่เดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับซื้อมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมค่าส่งก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิดๆนะฮะ ก็เปลี่ยนเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับลายอาจจะต่างกันไปนิดนึง อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับแต่ว่าก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ